สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ
เอาเต็มเต็มๆเลย
เสียงมันไม่มา
โอ้โหจากลาด
ไปหาเสียงก่อน
ได้แหละ
โอ้ย
เอาลุงลงแล้วเอาลุงเสร็จแล้ว
นี่ยังหานาทีข่อยได้หานาทีเจ้าต่อให้ข่อยแน่
จะต่อให้ค่อยแน่
เขามีอันผู้เล็กไฟ
เพลงอะไรพี่พี่ยังไม่บอกเลยว่าชื่อเพลงอะไรพี่อ่ะ
ชื่อ
เพลงอะไรพี่เนี่ย
เออร้องไหมร้องไหม
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
อะไรอะไรไปแล้วอะไรกกอกนะลมหนาวกกอกหรืออะไรส่วนมากจะร้องอย่างเดียว
เออข่อยไปหาพวกมาไล่ก่อนเอาเจ้าจับ
ลองดีๆให้จบก่อนดิแม่คำสายไปหาพวงมาลัยอยู่
เวลาเรื่อยๆก็ต้อง
ทีหน่อยลมหนาวอะไรเมื่อกี้
ย่อมมีครั้งแรกเลยเนาะก็จะลืมนะครับไปดูนะครับแต่งผมใหม่ตลอดเลย
ไม่ร้องเหรอ
บอก
เอาค้นหาผมอะไรเลย
โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็มีกิจกรรมนะครับกีฬาสีนะครับ
โอ้ยจีบลุงคนไหนเนาะใครจะไปจีบลุง
เปอร์นะครับบ้านกก
ตาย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 ถ่ายลุงค่อยได้เด้ออย่าจีบลุงค่อยว่า
อื
ลุงไหนเนาะตรงเนี้ย
ลุงลุงพันธุ์ลุงพันธุ์
ที่น่าอยากจีบ
ลุงพันธุ์
มันมีลุงพลกับลุงพัน
ไม่ต้องห่วงนะคะ จดลิขสิทธิ์ไว้เลยนะคะ ไม่มีใครไปไม่มีใครไปล่วงละเมิดลิขสิทธิ์และไม่ต้องกลัวนะคะ
จีบหมดเลยค่ะ จีบหมดเลย จีบทั้งลุงพันธุ์จีบทั้งลุงพลจีบทั้งลุงไอ้กัปตันลุงอะไรอีก ลุงตุมตามก็จีบลุง
ลุงตัน
ใครลุงตัน
ลุงกัปตัน
ลุงตัน
ลุงตันนู่นนู่นลุงตัน ลุงโพธิก็จะจีบ
ฟังอีกแบบหนึ่งเหมือนเหมือนลุงตันนะมีพวงมาลัย
เอาละทีนี้มีพวงมาลัยมาแล้วพลุงพลังมาเลยทีเดียว
พลุงพลังมาเลย โอ้ยผุนทีมงานจะลำนะคะ ไปดูทีมงานจะลำก่อน
ถือถือเจ้าหนึ่งคอยเมื่อยแกนแล้ว
ถือถือ
เหลือนาทีนึงบ่านี่
โอ้โห ทีมทีมงานล
เอียงมาทางนี้ก่อนสักนิดนึงก่อนนะ รู้สึกว่าเขาจะมีการรำกันเกิดขึ้น
ำมีการลำกันเกิดขึ้น บ้า
นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็นะครับในการทำพิธีนะครับก็จะต้องจุดธูปนะครับแล้วก็เปิดฝานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไร้ของขันน้ำโอโซเอ่อ รถโอชาทุกอย่าง นะครับมะพร้าวต้องตัดนะครับให้เปลือกนะครับเพื่อเป็นน้ำบริสุทธิ์ ครับผมนะครับศาสนาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับและเราดำรงอยู่มาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน นะเราต้องซ้อมก่อนไหมนะครับเออ
ไม่ซ้อมค่ะ หนูซ้อมแล้ว
โอ้ยหมดแล้วพวกผมอ่ะโอ้โห ตายแล้ว ครับผม
เราจะมาดูการเอ่อลีอานะคะ จัดงานลำต่อไปลำเสร็จก็ไปกินเป็นกีฬาเนาะ อ่ะ
นางรำเราน่าจะพร้อมแล้วลงรถมาแล้ว
แล้วก็มาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กันกดนะครับ
อืม
นะครับโจ้เขาลำซ้ายโจ้ไปขวามานะครับถ้าลำขวาโจ้หมุนซ้าย ขอบคุณนะคะพี่ชาย
ค่ะเราก็มาดูของไหว้นะคะ ของไหว้ลีอานะคะ พอไหว้เสร็จลำเสร็จก็จะไปกีฬาต่อ ของไหว้ก็มีไข่เยอะมากเลยค่ะ ไข่มะพร้าว ผลไม้ แล้วก็เป็นสมุน ผลิตภัณฑ์
อ๋อสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ย่าหนิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บอสสวัสดีค่ะบอสวีอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยวคนถ่ายคลิปก่อน
ไปเดี๋ยวเราไปไหว้ปู่ก่อนสวยงามมากเลยนะคะวันนี้สีเหลืองสวย จัดเต็มค่ะวันนี้จัดเต็ม
เราก็จะมาดูการลำนะคะ ตอนนี้กำลังไหว้จุดธูปอยู่ค่ะ ไหว้จุดธูปแล้วจะลำต่อนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเม นะมะนาโกอริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อธิษฐานขอพรนะคะ
รู้ใช้มือให้เป็นประโยชน์หน่อยเด้อลูก ไล่แมงหน่อยเด้อ
ขอพร
แถวแถวเดียวกันแถวหน้ากระดาน
แถวเดียวหน้ากระดาน
แต่ว่าผู้ชายก็สลับช่อง แม่แม่ขึ้นข้างหน้าสองดีไหมแม่แม่ข้างหน้าตรงนี้กับต้นอ้อแล้วก็สามคน
แม่ไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
โอเค นุชขยับไปอีก ตรงกลาง สับสับวางแม่โอเค
ผู้ชายอยู่แถวหลัง มามามาพร้อมยังคะ
เข้าเลยครับ
เอาเลยเนาะเอาเลยเนาะเอาเลยเนาะพร้อมนะคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีโจ้เข้ามาอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ ครับก็จะมีนางรำนะครับห้า
ฟ้านอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย โยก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  โยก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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกาบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับผู้ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ โยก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  โยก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  กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลจากปะคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
อ้าว ไปใครไปมันแล้วบัดนี้ <laughs>
ท่าของไผท่าของมันแล้ว
เออ ถ้าสุดท้ายไปใครไปมันเลยนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ